ของที่อื่นน่ากลัวกลัวแผล มันน่าจะดีกว่าที่อื่นค่ะ เพราะที่อื่นดูแล้วเห็นมีแผลแล้วก็คือทำแล้วไม่ดีขึ้นอะว่างั้นเถอะ <laughs> ชอบค่ะ ชอบด็อกเตอร์ค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือด็อกเตอร์ก็คือคนไทยค่ะ
โอ้ยินดีนะคะ ต้อนรับสู่ Face Off
กอดแน่นๆเลย
โอเค ใครๆก็อยากกอดแน่นๆ
ดีนะเนี่ยตอนนี้ดรผอมแล้ว
เหรอ
หอมมากด้วย
ถ้าตอนเป็นตุ่มอยู่นี่ก็เรียกว่ากลมไปหมดเลยอะค่ะ
อบอุ่น <chuckles>
เคยอะเคยฉีดฉีดฉีดโบท็อกซ์ฉีดฉีดตรงคางค่ะ มันก็ไม่ได้ตอบโจทย์ค่ะ แต่เคยร้อยไหมค่ะ โอ้ยเจ็บมากเลย เจ็บ โอ้เป็นเดือนค่ะ เจ็บมากเลย
คุณพี่ร้อยไหมแล้วช้ำเป็นเดือนใช่ไหม
เคยโอ้ยนานมากเลย
บอกว่าเจ็บแล้วก็ช้ำเป็นเดือน
อ๋อ
ไม่ เพราะว่าตอนแรกก็ว่าตึง ตึงจริง แต่พอมันหายบวมที่มันตึงอ่ะ เราเข้าใจแล้วเพราะว่ามันบวม
มันก็ drop มาเหมือนเดิมอ่ะ
มันบวม
อืม
ถูก ใช่
บวม
ตอนแรกดูดีเหมือนกับไปดึงหน้าที่บางที่นะคะ
ใช่
เสร็จปุ๊บ อู้ปลื้มปริ่มดูดีชื่นใจ
อืม
พอหนึ่งเดือนผ่านไป เริ่มเห็นตีนกากลับมาหางตาเริ่มตกลงมา
ใช่ เหมือนเดิม
ตอนแรกก็ชี้เป็นงิ้วก่อน ตกใจนิดหน่อย ชี้เป็นงิ้ว เออแต่อย่างอื่นก็โอเคนะร่องกงร่องแก้มก็ดีขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ย สักพักก็ฟุบลงมา
อืม
แล้วก็ร่องแก้มก็กลับมา โดยเฉพาะเดี๋ยวนี้ชอบหลอกกัน ดึงเฉพาะจุดดึงส่วนเดียว จะตึงได้ทั้งหน้าไหมคะ
ไม่ ได้
Make sense ไหม
อืม
แล้วทำไมผู้หญิงถูกหลอกอยู่คะ เพราะอะไรคุณพี่คิดว่า
ก็เชื่อใจไง เชื่อใจว่าเออ
คล้อยตาม
ใช่ คอยตามใช่เออนะ
เห็นว่าเขาเป็นหมอดังใช่ปลื้มปริ่ม
ใช่ก็คือ
อืม
ฉันเลือกมาละ เบอร์หนึ่งของประเทศ หนึ่งสองสาม เช็คชื่อมาดีละ สุดท้ายก็เป็นไงล่ะ มีแถวเนี้ยแหละคนนึง
คือฝากดรว่าคือทำแล้วก็อยากคือดูแบบว่าสดใสขึ้นกว่าเดิม อันนี้ที่ที่แฟนทักมาตลอดมันว่าทำไมหน้าเธอแบบว่าดุไม่ดุก็คือเหมือนเครียดอะที่จริงเราไม่ได้เครียดเราไม่ได้ดุอะไร แต่กับทุกคนที่มองเราครั้งแรกเขาจะบอกว่าผู้หญิงคนนี้ทำไมดุจังอะไรประมาณนี้ก็ขอบคุณท่านดรเซปิงนะคะ ที่ให้โอกาสที่เข้ามาเข้าโครงการ Face Off ค่ะ
พี่ชวีวันคะ
ค่ะ
อันนี้มันเป็นคุณป้าแล้วนะคะ คุณพี่
คุณยายค่ะ
เริ่มเป็นคุณยายแล้วเนาะ ห้าสิบหกของคุณพี่ เป็นไงบ้างแค่สิบห้าวันผิวเนียนขึ้นไหม
เนียนค่ะ
รูขุมขนที่เกิดจากรอยสิว ตื้นขึ้นเต็มขึ้น
ค่ะ
กระกระฝ้ากระจ่างขึ้นไหม
กระจ่างค่ะ
หลายๆคนเขางงเอ๊ะทำไมถ่ายรูป before ทำไมดูหน้าค้ำๆกันก็มันเรื่องจริงพอทำเสร็จมัน bright ขึ้น จริงไหมคะพอเรา bright เรากระจ่างเราสว่างขึ้นแหมเจอเครื่องสำอางอีกสักนิดนึงนะคะเจอแสงแฟลชอีกสักหน่อยโอ้โหคุณพี่ออร่าก็จับมาประกายจริงหรือเปล่า เพราะนั้นคุณพี่ดูดีมากเพราะเป็นคนที่กะกับฝ้าเต็มหน้าเลย
ใช่ค่ะ
เนาะ โอเคหางตายกขึ้นแล้ว ร่องแก้มดูดีขึ้นตอนนี้ยังบวมอยู่นะสาวน้อยใช้เวลานิดนึงเพิ่งจะสิบห้าวันคนอื่นบางทีห้าวันสิบวันก็เข้าที่มากกว่านี้ขึ้นอยู่กับผิวของเรา
ค่ะ
นะคะเดี๋ยวใบหน้าจะเล็กลงกว่านี้อีกเยอะเลย อันนี้ก็ต้องรีบกลับไปเช็คแล้วนะคะเพราะว่าเราก็ทำอาชีพทำงานหาเลี้ยงตัวเองอยู่
ค่ะ ค่ะ
สามีไม่เลี้ยงเลยเหรอ
เขาก็เลี้ยงค่ะ <chuckles> เลี้ยงอยู่
เลี้ยงแต่ให้น้อยเราก็ต้องออกไปหาสตางค์ทำงานพิเศษถูกไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
เป็นธรรมดาแต่งงานอยู่เมืองนอกก็ลำบากอย่างนี้แหละ
ค่ะ
เนาะ
ใช่ค่ะ
ก็รอบนี้สวยขึ้นเขาน่าจะให้สตางค์เราเยอะขึ้นนะ
ใช่
จริงปะ
<laughs>
ที่แน่ๆทำงานนวดอยู่นะคะจะได้ทิปเยอะขึ้น
เออ <chuckles>
ถ้าเกิดไม่มาดูแลตัวเองเนี่ยห้าสิบหกย่างห้าสิบเจ็ดแบบเนี้ยเด็กรุ่นน้องๆเด็กๆงาบลูกค้าเราไปกินหมด
ใช่
จริงไหม
ค่ะ
พี่เลยตัดสินใจว่าฉันต้องมาทำให้ตัวเองดูดีขึ้น
ใช่ค่ะ
คุ้มไหมที่ตัดสินใจในครั้งนี้
ก็คุ้มนะคะ คุ้ม
สิ่งที่คุณพี่ concern ที่สุดคือกลัวเรื่องแผลเป็น
ใช่ค่ะ
กลัวมากแต่ว่ามั่นใจว่าด็อกเตอร์เซปิงจะพูดความจริง
ค่ะ
และเมื่อทำเสร็จตัดแผลรอบแรกไปแล้ว นะคะถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
เมื่อคุณพี่ตัดแผลไปเรียบร้อยแล้วรู้สึกอย่างไรบ้าง
ก็ ก็มั่นใจขึ้น
happy ไหม
ก็แฮปปีอยู่
แต่สิ่งที่ happy มากกว่านั้นคือพี่ได้เป็นแบบอย่าง ให้กับผู้หญิงไม่ตกเป็นเหยื่อของหมอที่ไม่มีความรู้เนี่ยภูมิใจแค่ไหน
ภูมิใจค่ะ
เราเป็นหนึ่งเสียงหนึ่งคนที่ทำให้ผู้หญิงอีกหลายๆคนเนี่ยไม่ตกเป็นเหยื่ออาชญากรรมของศัลยกรรม หมอที่หลอกลวงมีเยอะมาก หมอที่ไม่มีความรู้ก็มีเยอะมากจริงๆ เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากในสังคมไทยเราเนาะ
ค่ะ
งั้นเราสองคนก็ขออวยพรให้ทุกคนไม่ตกเป็นเหยื่อ
ค่ะใช่
คุณพี่อยากจะอวยพรแล้วก็ขอร้องคุณหมอที่ทำร้ายประชาชนว่าไงบ้างคะ
ก็จะขอร้องว่า ถ้าคุณไม่มีจรรยาบรรณ ก็หยุดทำเถอะค่ะ
ก็ผมอยากได้ตังค์อะ
หยุด อ๋อ คุณอยากได้ตังค์ คุณก็ต้อง ทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุด
พัฒนาฝีมือ
อือใช่ ฝีมือคุณก็ต้องเยี่ยมสมกับราคาที่เขาจ้างคุณทำ
แล้วถ้าเกิดว่าหมอคนนั้นเขาไม่ได้เป็นศัลยแพทย์ตกแต่งล่ะ
ก็
เจ็บใจไหมคะ
โอ๊ย เจ็บใจ เสียเงิน เสียใจ
อืม
เสีย เสียทุกอย่างอะ
ใช่
ใช่ เสียความมั่นใจด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าอยากเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งก็ไปสอบใหม่สิ
ใช่
ไปเรียนต่อต่างประเทศ
อืม
เรียนนานๆนะคะ เขาเรียนกันเป็นสิบปีนะคะ ไม่ใช่ไปเรียนกันเดือนเดียว แล้วก็เอาประกาศนียบัตรมาแปะไว้ข้างคลินิก แล้วก็บอกว่าเนี่ยไปเรียนมาละ อย่างนี้เนี่ยหลอกลวงเนาะคุณพี่เนาะ
ใช่
ไม่เอานะคะ ปัจจุบันเราสามารถเช็คชื่อนามสกุลของศัลยแพทย์ตกแต่งไทยได้นะคะ มีเพียง สามร้อยเจ็ดสิบสี่ ท่านเท่านั้นค่ะ ที่เว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตรงนี้เลย พิมพ์ชื่อนามสกุลนะคะ สมาคมนี้ตัวจริงมีแค่สมาคมเดียวค่ะ ก็จะบอกเราแล้วว่าหมอท่านนั้นเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งหรือเปล่า โอเค
โอเคค่ะ
วันนี้ก็ให้ความรู้แบบย้ำๆย้ำๆกันอีกนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าพี่ชวีวันก็อยากจะได้บุญสละใบหน้าของตัวเองที่ไม่สวยในก่อนทำผ่าตัด
ค่ะ
ตอนนี้ก็อิ่มบุญกันไป ขอให้สุขภาพแข็งแรง สามีรักมากขึ้นให้ตังค์มากกว่าเดิม
ขอบคุณค่ะ
น้อมกราบในกุศลจิตนะคะสาธุค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ ฝากขอบคุณท่านด็อกเตอร์ แล้วก็ทีมงานทุกๆท่านนะคะ ที่ ที่ทำออกมาแล้วแบบ คือความที่เรากลัวตอนแรกๆก็คือหายไปเลยค่ะ ก็คือมีความมั่นใจขึ้นค่ะ ชลาสวยต้องด็อกเตอร์เซปิงค่ะ